ขั้นตอนง่ายๆในการเติม พี เอ เข้าสู่แอปพลิเคชันของ PayAll ด้วย SCB Easy App ที่หน้าจอมือถือของเราคลิกเลือกไปที่แอป SCB Easy แล้วใส่รหัสผ่านส่วนตัวของเราเพื่อเข้าใช้งาน พอเข้าสู่ระบบหน้าแรก เอส ซี บี จะแสดงยอดเงินคงเหลือในบัญชีของเรา จากนั้นไปที่แถบเมนูด้านล่าง เลือกการจ่ายบิล กดเลือกตรงคำว่าไปยัง ตรงช่องผู้ใช้บริการให้พิมพ์คำว่า PayAll เพื่อค้นหา แล้วชื่อบัญชีบริษัท PayAll Group และหมายเลขบัญชีก็จะปรากฏขึ้นมา ให้เรากดเลือกไปเลยครับ จากนั้นให้เรากรอกรหัสสมาชิกของเราตรงช่องหมายเลขอ้างอิงครั้งที่หนึ่ง ให้กรอกแต่ตัวเลขนะครับ ไม่ต้องใส่อักษร ที เอช เรียบร้อยแล้ว ให้เรากรอกเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวของเราที่แจ้งไว้ตอนลงทะเบียนกับ PayAll ตรงช่องหมายเลขอ้างอิงครั้งที่สอง เรียบร้อยแล้วกดตกลง ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการเติมเข้าสู่ระบบ แล้วกดถัดไป ตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งบนหน้าจอมือถือ แล้วกดยืนยัน ขั้นตอนต่อมาให้เรากรอกรหัส โอ ที พี หก หลักที่ได้รับจากทางธนาคาร ซึ่งจะส่งผ่าน เอส เอ็ม เอส เข้ามือถือของเราเพื่อความปลอดภัย พอกรอกรหัส โอ ที พี เสร็จเรียบร้อยแล้ว ระบบก็จะแจ้งขึ้นหน้าจอให้เราทราบว่าจ่ายบิลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้ง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการเติม พี เอ เข้าสู่ระบบของ PayAll ผ่าน SCB Easy App ชีวิตสบายใช้จ่ายด้วย PayAll